สวัสดีค่ะทุกคน เรามาทบทวนภาษาฝรั่งเศสกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้ก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์พี่ตี๋นะคะ แต่ก็ดีค่ะ เพราะว่าได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะรู้นะคะว่าเขาคอมเมนต์อะไรยังไง ก็ลองไปดูวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะคะ เขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า ภาษาฝรั่งเศสที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ดีค่ะนะคะพี่ตี๋ได้ความรู้ด้วย แล้วก็ในคลิปนี้นะคะเรามาทบทวน ทบทวนกันนะคะ อย่าหาว่าพี่ตี๋สอนนะคะพี่ตี๋ไม่ได้สอนนะคะ เราทบทวนค่ะ ทบทวนกันไปด้วยกันนะคะ มาดามตี๋วีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสนะคะค่ะ ว่าด้วยเรื่องของ GRAMMAIRE ค่ะ ก็คือหลักไวยากรณ์นะคะ เป็นเรื่องของ les prépositions นะคะ คือคำบุพบท สงสัยกันไหมคะว่าคำบุพบทเนี่ยคืออะไร มาแล้วนะคะ คุณครูประจำตัวพี่ตี๋มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะคอยตรวจตราว่าพี่ตี๋ออกเสียงถูกไหมนะคะะดูหัวข้อกันนะคะ Les prépositions devant les noms de ville et de pays ก็คือคำบุพบทนำหน้าชื่อเมืองแล้วก็ชื่อประเทศ พี่ตี๋ก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ คำบุพบทมันคืออะไร ก็เลยไป search ใน Google ดูนะคะ คำบุพบทก็คือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำข้อความหรือประโยคนะคะ เพื่อให้มีความต่อเนื่องกัน และช่วยให้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ชนิดของคำบุพบทมีอยู่สี่ชนิดนะคะ ก็คือคำบุพบทที่บอกสถานที่ เช่น ที่ในนอกใต้บนใกล้ไกล อันนี้คือคำบุพบทบอกสถานที่ ความบุพบท เออ บุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะคะ เช่น ของแห่ง อันที่สาม คำบุพบทบอกความประสงค์หรือเกี่ยวข้องนะคะ เช่นคำว่า กับ แก่ แต่ ต่อ เฉพาะ สำหรับ เพื่อ โดย ตาม คำบุพบท อันที่สี่นะคะคือบอกเวลา เช่น เมื่อตั้งแต่จนกระทั่งนะคะอันนี้ก็เป็น ชนิดของคำบุพบทนะคะอ้าวคุณครูไปแล้วนะคะ กำลังจะเข้าภาษาฝรั่งเศสพอดีไปละนะคะเดี๋ยวหาว่าพี่ตี๋อ่านผิดอีกนะคะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะเราก็ ทบทวนไปด้วยกันนี่แหละถ้าเกิดว่ามี คำถามหรือข้อคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ตี๋นะคะ ได้ทบทวนวิชาภาษาไทยไปด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคำบุพบท เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ เนื้อหาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ไม่ถูกนะคะ เรามาดูกันนะคะเกี่ยวกับคำบุพบท ที่จะใช้ในการ บอกสถานที่ นะคะ หัวข้อ ต่อไปนี้นะคะที่เป็นคำบุพบทในการบอกสถานที่นะคะ Avec les verbes j'habite, je vis, je suis né นะคะ on utilise ก็แปลว่า ในการใช้คำบุพบทเหล่านี้นะคะ จะใช้เกี่ยวกับ การบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่นะคะ ภูมิลำเนาของฉันอยู่ที่หรือฉันใช้ชีวิตอยู่ที่หรือฉันเกิด ที่นะคะเป็นการบอกสถานที่นั่นเองนะคะก็จะมีคำบุพบท คำว่า à อันนี้ในภาษาฝรั่งเศสก็จะอธิบายบอกว่า à devant un nom de ville ก็คือ à ตัวนี้เราจะใช้นำนำหน้าเมืองหรือจังหวัดนะคะ ส่วนคำว่า au au devant un nom de pays au masculin ก็คือตัว au เนี่ยเราจะใช้นำหน้าคำนาม ในการบอกประเทศ ที่เป็นเพศชาย นะคะ ต่อไป en en devant un nom de pays au féminin ou commençant par une voyelle ก็คือถ้าเราจะใช้ en นะคะเราจะใช้นำหน้าคำนาม ประเทศที่เป็นเพศหญิงหรือคำนำหน้าคำนามประเทศนั้นจะขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ตามทันไหมคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ O ที่สะกดด้วย R E X อันนี้จะเป็นพหูพจน์นะคะ เรามาดูคำอธิบายนะคะ เขาบอกว่า devant un nom de pays au pluriel pluriel ก็คือพหูพจน์นะคะอ่าอย่างที่พี่ตีบอก เราจะใช้ au นำหน้าคำนามประเทศที่เป็นพหูพจน์ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างออกเสียงยากนะคะ เพราะว่าพี่ตีก็มีความรู้สึกว่าออกเสียงยาก <laughs> อาจจะพูดช้าๆนะคะ เพราะว่าเราทบทวนด้วยกันนะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ J'habite au Pérou à Lima ก็คือฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศเปรูนะคะ เมืองลิมาค่ะ สังเกตว่าใช้กับ verbe habiter นะคะ Je suis né en Amsterdam aux Pays-Bas ฉันเกิดที่ประเทศอัมสเตอร์ดัมนะคะ ในจังหวัดเปบาค่ะ ดูรูปประโยคแล้วพอจะนำไปใช้ได้ ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ ค่อยๆไปนะคะ ทีละสเต็ปนะคะ เราใช้ en เนี่ย เพราะว่าประเทศอัมสเตอร์ดัมขึ้นต้นด้วยสระก็คือสระอานะคะ เลยใช้ en นะคะ แล้วก็เปบาเป็นพหูพจน์ เราก็เลยใช้ au ค่ะ Vous habitez à Toronto.
คุณอาศัยอยู่ที่เมืองโตรอนโตนะคะ ใช้ à Tu vis en Uruguay อ่านว่า Uruguay นะคะ ก็คืออุรุกวัยเนี่ยนะคะ คุณนะคะ อันนี้เป็นประโยคที่พูดคุยกับเพื่อนเนาะ ใช้ tu เธออาศัยหรือมีภูมิลำเนาอยู่ที่ประเทศอุรุกวัย ก็สังเกตว่าใช้ en เพราะว่าเป็นประเทศที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ สระ u Tu es né en Italie คุณเกิดที่ประเทศอิตาลี เป็นประเทศแล้วก็ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ อี นะคะ เราก็เลยใช้ en ต่อไปนะคะ J'habite au Brésil ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศบราซิลนะคะ บราซิล บราซิล เป็นประเทศเพศชาย เราก็ใช้ au Je suis né au Maroc à Tanger ฉันเกิดที่ประเทศโมร็อกโก โมร็อกโก เป็นคำนามเพศชายก็ใช้ au ส่วนตองเจ เป็นเมืองนะคะ ใช้ à ค่ะ J'habite en Allemagne à Berlin. J'habite en Allemagne à Berlin นะคะ เราเอ่อก็คือฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ประเทศเยอรมนีก็เป็นประเทศที่ขึ้นต้นด้วยสระ เราก็เลยใช้ en นะคะ ส่วน Berlin เป็นเมืองนะคะ ใช้ à ค่ะ พี่ติอธิบายเข้าใจไหมคะเนี่ย <laughs> เนาะ ยังไงดู คำอธิบายใต้คลิปประกอบไปด้วยนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าตามไม่ทันยังไงนะคะ Clara habite aux États-Unis à New York New York <laughs> คาร่านะคะ อาศัยอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ ประเทศอเมริกาเราก็จะใช้คำว่า États-Unis นะคะ สหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ เป็น พหูพจน์ เป็นประเทศที่เป็นพระพหูพจน์ แล้วก็เลยใช้ au นะคะ ส่วนคำว่า New York นะคะ Mary New York เนี่ยค่ะ เป็นเมืองนะคะ ใช้ à ค่ะ ยันนะคะ Est né en Chine à Pékin ก็คือยันนะคะ เกิดที่ ประเทศจีน ประเทศจีนใช้ en นะคะ เปกัง เป็นเมือง ก็เลยใช้ à อ่ะสังเกตว่าคำว่า Chine เนี่ยเป็นคำนามเพศหญิงด้วยนะคะ เป็นคำนามเพศเพศหญิง เราก็เลยใช้ en นั่นเองค่ะ อย่างพี่ตี๋ Je suis né Je suis né en Thaïlande ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ Je suis né en Thaïlande ก็คือฉันเกิดที่ประเทศไทยนะคะ J'habite à เชียงใหม่นะคะ ฉัน อาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ en Thaïlande นะคะ อย่างบางคน Je suis né à Bangkok แบบเนี้ยค่ะ เนาะ เอาละค่ะ พอแล้วดีไหมคะ นะคะ ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมนะคะ ชมแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ โดยส่วนตัวของพี่ตี๋แล้วเนี่ย พี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสเพื่อที่จะใช้สื่อสารใช้ในการพูดคุยนะคะ เรื่อง grammar รู้ไว้ก็ดีนะคะ แต่พี่ตี๋อยากจะบอกว่าเวลาเราใช้ภาษาฝรั่งเศสในชีวิตประจำวันเนี่ย ขอให้เรากล้าที่จะพูด อย่ากลัวที่จะผิด หรืออย่าอายอย่ากลัวที่จะโดนตำหนิติเตือนติเตียนนะคะ ติเพื่อก่อดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้จำแล้วก็จะได้รู้ว่าเออเราผิดตรงนี้ตรงนี้นะ คราวหน้าคราวหลังเราจะได้ใช้ถูก เหมือนบอกตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เพราะว่ามีคนติมาเยอะนะคะ ติพี่ตี๋มาเยอะว่าเธอควรจะพูดแบบนี้สิ ตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้ไม่ถูก ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ติดีแล้วนะคะ ติเพื่อก่อ แต่ถ้าเกิดว่าด่ามา <laughs> ด่ากลับค่ะ ไม่กลัวนะคะ ไม่สนนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. À la prochaine.